ในตอนนั้น พ่อของผม แกทำงานรับเหมาก่อสร้างครับ ในบางครั้ง พ่อก็จะรับจ็อบซ่อมแซมบ้าน เป็นงานเล็กๆน้อยๆผมเลยได้มีโอกาสไปช่วยพ่อในบางครั้ง ครอบครัวของผมในตอนนั้น มีกันอยู่4คนครับ มีผม มีน้องชาย เป็นลูกหลงของพ่อกับแม่ครับ แล้วก็มีย่าอีกคน ส่วนแม่นั้น เลิกกันกับพ่อไปได้ตั้งแต่มีน้องคนเล็กได้ไม่นาน ย่าของผมก็จะทำหน้าที่เลี้ยงน้องแทนแม่ ในตอนนั้นน้องของผมยังพูดไม่ได้เลยครับ ก็จะอ้อๆแอ้ๆไปตามประสาเด็กๆมีอยู่วันหนึ่ง พ่อมาบอกผมว่า หลวงตาที่พ่อนับถืออยู่ ท่านโทรมาบอกพ่อว่าอยากให้พ่อไปซ่อมแซมโบสถ์ให้หน่อย เพราะตอนนี้หลังคาโบสถ์มันรั่ว เวลาฝนตก ก็มักจะมีน้ำฝนไหลลงมาจากหลังคา เลอะเทอะเฉอะแฉะไปหมด ช่วงนั้นพ่อของผมก็ไม่มีงานพอดีครับ พ่อเลยรับปากหลวงตาไป พ่อมาบอกให้ผมไปเป็นลูกมือให้แกหน่อย เพราะพ่อทำคนเดียวไม่ไหว พอวันต่อมา ผมกับพ่อ ก็เก็บสัมภาระต่างๆใส่กระเป๋า แล้วก็ออกเดินทางกันด้วยรถกระบะเก่าๆที่พ่อซื้อต่อมาจากเพื่อนสนิทของพ่อ โดยมีน้องชายของผมมาด้วย ตอนนั้นย่าต้องไปทำธุระที่อื่น ย่าก็เลยไม่ว่างเลี้ยงน้องให้ ผมก็เลยต้องเอาน้องมาด้วยกัน เราพากันขับรถข้ามจังหวัดไป ผ่านถนนทั้งเส้นหลัก เส้นรอง ผ่านทุ่งนาผ่านภูเขาอีกหลายลูก จนสักพักใหญ่ๆ ผมก็มองเห็นป้ายที่ติดอยู่ข้างทาง มันเขียนว่า อีก30 กิโลจะถึงวัด ถนน เริ่มบีบแคบลง จาก4เลน ก็เหลือแค่2เลนเล็กๆจนในที่สุด เรา3คนก็ขับมาจนถึงปากทางเข้าวัด มันเป็นทางเข้าเล็กๆมีป้ายติดอยู่ปากทางใหญ่ๆว่า วัด แล้วก็มีลูกศรชี้ให้เข้าไปทางนี้ พอเลี้ยวรถเข้าไป ถนนเป็นทางลูกรัง มีทั้งหลุมมีทั้งบ่อเต็มไปหมด ผมนั่งตัวสั่นกระเด้งไปกระเด้งมา พร้อมกับอุ้มน้องของผมไปด้วย ดูท่าทีของน้องผมจะสนุกมาก พอรถตกหลุมจนตัวกระเด้ง น้องของผมก็หัวเราะชอบใจ จนในที่สุด พ่อก็ขับรถพาเรามาจนถึงวัด ใช้เวลาไปประมาณ2 ชั่วโมงกว่าๆพ่อขับรถไปจอดที่หน้าศาลาวัด แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่ง ดูมีอายุ ตัวผอมๆผมงอกๆเดินมาที่รถของเรา ผู้ชายคนนั้นทักทายพ่อผมอย่างเป็นกันเอง พ่อเลยแนะนำให้ผมรู้จักกับคุณลุงคนนั้น ผมก็ยกมือไหว้สวัสดีทักทายไป พ่อบอกว่า คุณลุงเป็นมัคคทายกอยู่ที่วัดแห่งนี้ คุณลุงชื่อลุงชมครับ เราสามคนลงจากรถ แล้วเดินตามลุงชมไปที่กุฏิของหลวงตา ที่อยู่ทางข้างหลังวัด แล้วก็ขึ้นไปไหว้หลวงตากัน พ่อก็พูดคุยกับหลวงตาและลุงชม คุยกันได้สักพัก พ่อของผมก็บอกกับหลวงตาว่า จะเริ่มงานวันนี้เลย จะได้ไม่เสียเวลา จากนั้นเราสามคนพ่อลูก ก็เลยเดินกลับมาที่รถ พ่อบอกผมว่า เดี๋ยวเอากระเป๋าสัมภาระต่างๆไปเก็บไว้ที่ศาลากันก่อน เพราะคืนนี้เราจะต้องนอนกันที่นั่น ผมก็มือหนึ่งอุ้มน้อง อีกมือหนึ่งก็ถือกระเป๋า เดินตามพ่อเข้าไปที่ศาลาการเปรียญ ดูจากสายตา มันน่าจะเป็นศาลาที่ไม่ได้ถูกใช้งานแล้วครับ เพราะไม่มีพระตั้งอยู่เลยสักองค์ ทางด้านซ้ายมือของศาลา จะมีแท่นที่ก่อขึ้นด้วยปูน สูงประมาณเอวของผม ยาวไปจนสุดศาลา ตรงนี้น่าจะเคยทำเอาไว้เพื่อให้พระขึ้นมานั่งสวดมนต์ทำพิธีกรรมต่างๆพ่อบอกให้ผมวางน้องลงบนแท่น อีกมือหนึ่งผมก็ยกกระเป๋าขึ้นมาวางเอาไว้ ผมสังเกตเห็นตาลปัตรเก่าๆมีฝุ่นเกาะเต็มไปหมด ถูกตั้งเอาไว้ใกล้ๆกับที่ที่ผมเอาของไปวาง แล้วก็มีพวกเก้าอี้พลาสติก ถูกวางซ้อนๆทับกันไว้อยู่ภายในศาลาและตอนนั้น ผมได้ยินน้องของผม มันกำลังหัวเราะคิกคัก ทำท่าเหมือนกำลังมอง และเล่นกับอะไรอยู่สักอย่าง ผมมองไปตรงที่น้องผมกำลังมองอยู่ แต่ผมก็ไม่เห็นอะไร ผมเลยรีบอุ้มน้องขึ้นมา แล้วเดินออกไปตามพ่อ ที่เดินออกไปก่อนหน้าแล้ว พ่อเดินไปที่โบสถ์เพื่อตรวจเช็คดูว่า ตรงไหนที่เป็นปัญหาบ้าง พอเสร็จแล้วพ่อก็ลงมือซ่อมแซม ผมก็ช่วยเท่าที่ช่วยได้ เพราะผมมีน้องที่เกาะเป็นลูกลิงอยู่ เลยทำอะไรไม่ค่อยสะดวกนัก และผมเริ่มสังเกตได้ว่า ผมไม่เห็นพระเดินไปเดินมากันบ้างเลย อาจจะเป็นเพราะที่วัดนี้ มีพระอยู่แค่ไม่กี่รูป และตอนนี้ ก็อาจจะแยกย้ายกันไปทำภารกิจกันอยู่ก็ได้ ในช่วงเย็นๆลุงชมแกเดินหอบเอามุ้งกับหมอนและผ้าห่มผืนบางๆ เดินเอามาให้พ่อ พ่อก็เลยบอกให้ผม ไปเตรียมตัวกางมุ้งจัดที่นอนเอาไว้ในศาลา ผมเลยให้ลุงชม ช่วยถือของทั้งหมดเอาไปไว้ที่ศาลาให้ เพราะผมก็มือไม่ว่าง กำลังอุ้มน้องอยู่ ผมเดินตามลุงชมเข้าไปในศาลา ลุงชมช่วยผมกางมุ้งจนเสร็จ แล้วลุงก็เดินออกไป ผมวางน้องลงไว้ที่นอกมุ้ง แล้วผมก็เข้าไปในมุ้งเพื่อเอาเสื่อปูจัดหมอนจัดข้าวของเอาไว้ และตอนนั้นน้องของผม ก็หัวเราะร่วนเหมือนมีคนกำลังหยอกน้องผมอยู่ ทำผมหลอนอีกแล้วครับ ผมรีบจัดข้าวของให้เสร็จ พอเสร็จแล้ว ก็เลยรีบอุ้มน้องออกมาเดินไปหาพ่อ พ่อก็เลิกทำงานพอดี ในคืนนั้นหลังจากกินข้าวกินปลาอาบน้ำ ทำธุระส่วนตัวกันเสร็จแล้ว เราสามคนพ่อลูก ก็พากันเข้านอนในมุ้ง ที่กางอยู่บนแท่นปูนในศาลาเก่า แถวๆนั้นเงียบมาก ไม่มีเสียงรถวิ่งจากถนน ไม่มีเสียงรบกวนอะไรเลย ยกเว้นเสียงของจิ้งจกตุ๊กแก ที่มันร้องอยู่เป็นระยะระยะ คืนนั้นอากาศค่อนข้างเย็น ไม่มีพัดลม ก็นอนหลับได้อย่างสบาย และผมต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกทีในตอนกลางดึก ก็เพราะว่าได้ยินเสียงของน้องผม มันกำลังหัวเราะเสียงดังลั่น แล้วก็ได้ยินเสียงพ่อ พูดว่าปล่อยน้องนะ ผมเลยตื่นลืมตาขึ้นมาดู ตอนนั้นผมไม่เห็นทั้งพ่อและน้องอยู่ในมุ้ง ผมมองออกไปนอกมุ้งตามเสียงไป ก็พบว่า พ่อกับน้องอยู่นอกมุ้ง ผมเลยเปิดมุ้งออกไปดู ปรากฏว่า ตอนนั้นผมแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองเลยครับ ผมเห็นน้องของผม มันกำลังลอยอยู่ เหมือนมีอะไรสักอย่างกำลังอุ้มน้องอยู่ ผมตกใจตาค้างกับสิ่งที่เห็น สักพักพ่อก็พูดว่า ปล่อยน้องลงนะ แล้วตัวของน้องชายผม มันก็ค่อยๆลอยลงมาที่พื้น ตอนนั้นน้องของผมมันก็ยังหัวเราะอยู่เลยครับ พอน้องของผมอยู่ที่พื้นแล้ว พ่อกำลังจะเดินเข้าไปอุ้ม ตัวของน้องผมมันก็เหมือนถูกยก แล้วเลื่อนหนีพ่อ ที่กำลังจะเข้าไปอุ้มน้องชายผม พ่อเดินเข้าไป มันก็เลื่อนน้องผมหนี บางครั้งน้องก็ลอยขึ้นเหมือนถูกอุ้ม แล้วพ่อก็พูดว่า หยุดเดี๋ยวนี้นะ ไม่อย่างนั้นกูจะฟ้องหลวงตา จนในที่สุด พ่อก็เข้าไปอุ้มน้องมาได้ พ่อเอาน้องเข้ามาในมุ้ง ผมก็รีบตามเข้ามาในมุ้งด้วย ในระหว่างนั้น ผมก็ได้ยินเสียงคนเดิน แต่เสียงนั้นมันดังมาจากข้างบนหลังคา มันดังเหมือนคนกำลังเดินย่ำเท้าที่บนหลังคา แต่พ่อก็บอกผมว่า ไม่เป็นไรหรอก ให้ผมนอนต่อได้เลย พ่อจะอยู่คอยดูเอง ผมก็เลยนอนต่อครับ แต่กว่าจะหลับได้ลง ผมหลับไปจนถึงตอนเช้า ผมต้องตื่นขึ้นมา เพราะพ่อปลุกให้ผมตื่น พ่อบอกว่าจะออกไปหาหลวงตา แล้วพ่อก็บอกกับผมอีกว่า พ่อรู้สึกปวดๆที่ต้นคอ ให้ผมช่วยบีบให้แกหน่อย ผมเลยลุกจากที่นอน มาบีบๆนวดๆให้พ่อ พ่อผมบอกว่า พ่อคงนอนตกหมอนเมื่อคืนนี้ ตื่นมาก็เลยรู้สึกหนักๆปวดๆเสร็จแล้วผมก็ไปล้างหน้าล้างตาแล้วก็พากันเดินไปหาหลวงตาที่กุฏิ พอเจอหลวงตา พ่อก็รีบเล่าให้หลวงตาท่านฟังเรื่องเมื่อคืน หลวงตาก็บอกว่า เป็นฝีมือไอ้แดงแน่เลย คราวก่อนก็ไปหลอกพระที่มาบวชใหม่ จนต้องสึกหนีไปคนหนึ่งแล้ว เดี๋ยวจะต้องทำโทษมันบ้างจะได้เข็ด พ่อเลยถามหลวงตาว่า ไอ้แดงที่หลวงตาว่ามันคือใคร หลวงตาบอกว่า ไอ้แดงมันคือกุมารพลาย ที่มีลูกศิษย์ของหลวงตาคนหนึ่ง เอามาให้หลวงตาช่วยดูแลต่อ เพราะมันดื้อมาก จนเจ้าของเขาดูแลไม่ไหว ลูกศิษย์ของหลวงตาคนนี้ ไปได้กุมารพรายชื่อแดงมาจากหมอผีเขมรคนหนึ่ง ทีแรกที่เอากุมารตนนี้มา ก็หวังไว้ว่าจะให้มาช่วยคุ้มครองดูแลคนในบ้าน แต่มันกลับไปหลอกไปหลอนคนในบ้านจนเขากลัว บางวันเขากำลังนอนหลับอยู่ ก็ไปดึงขาเขาลากไปลากมาทั่วห้อง วันดีคืนดีก็ไปแลบลิ้นปลิ้นตาหลอกเพื่อนบ้านที่อยู่บ้านข้างๆกันจนเขาแทบอยู่กันไม่ได้ หลวงตาบอกต่อว่า ไอ้แดงมันชอบไปขึ้นขี่คอคน ขนาดตอนที่พระมาบวชใหม่ที่วัด บางครั้งหลวงตาก็เห็นว่า ไอ้แดงมันขึ้นไปขี่อยู่ที่คอพระบวชใหม่ แล้วมันก็ตามไปหลอกก็จนเขามาขอหลวงตาสึกออกไป คราวก่อนหลวงตาทำโทษไอ้แดง ด้วยการสะกดวิญญาณเอาไว้ ไม่ให้ไปหลอกใครได้อีก แต่สักพักหลวงตาก็รู้สึกสงสาร ไม่อยากให้มีกรรมต่อกัน ก็เลยปล่อยไป ตอนนั้นหลวงตาหยุดพูด แล้วมองไปที่บริเวณที่หัวของพ่อผม แล้วหลวงตาก็พูดขึ้นเสียงแข็งๆว่า ไอ้แดง เอ็งมันชักจะซนเกินไปแล้วนะ ลงมาเดี๋ยวนี้ ผมเห็นหลวงตามองหน้าพ่อ แล้วก็หยิบเอาไม้หวายที่วางอยู่ข้างๆตัวขึ้นมา ชี้ไปที่บนหัวของพ่อ เอ็งนี่ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงเลย ถ้าเอ็งไม่ลง เอ็งจะโดนเฆี่ยนด้วยไม้หวาย หลวงตาทำท่าจะตีพ่อผม แต่สักพักหลวงตาก็วางไม้ลง แล้วหลับตา ยกมือขึ้นพนม แล้วก็สวดคาถาอะไรสักอย่าง ไม่นานหลวงตาก็ลืมตาขึ้น แล้วบอกพ่อผมว่า ไม่เป็นไรแล้ว คืนนี้เองไม่ต้องกลัว มันจะไม่ไปรบกวนเองแล้ว หลวงตาได้สะกดมันเอาไว้แล้ว หลวงตาพูดพร้อมหันหลังไปหยิบเอาตุ๊กตาตัวเล็กๆขึ้นมา แล้วยื่นมาให้พ่อกับผมดู ตุ๊กตาตัวนั้น มันเป็นตุ๊กตาที่ปั้นด้วยดินเผา ปั้นเป็นรูปคนตัวเล็กๆ แล้วมีรอยเขียนอักขระลงยันต์ด้วยปากกา หรือเขียนด้วยอะไรสักอย่างสีดำๆ อยู่ทั่วตัวของตุ๊กตาตัวนั้น แล้วหลวงตาก็บอกว่า นี่ไงล่ะ ไอ้แดง ผมเมื่อรู้ว่าตุ๊กตาตัวนี้มันคือกุมารพรายชื่อแดงที่หลวงตาพูดถึง ผมก็ผงะออก ไม่กล้ามองมันอีก กลัวว่ามันจะตามมาหลอกผม พอหลวงตาเห็นผมทำท่าตกใจกลัว หลวงตาก็บอกกับผมว่า เอ็งไม่ต้องกลัวมันหรอก เดี๋ยวหลวงตาจะสะกดมันไว้ ไม่ให้ไปรบกวนใครได้อีกแล้ว มันดื้อดีนัก และหลวงตาก็บอกกับพ่อว่า ให้ลงไปหาข้าวหาปลากิน จะได้มีแรงไปทำงานกันต่อให้เสร็จ แล้วคืนนั้น ผมก็ต้องนอนที่วัดนั้นต่ออีกคืน แต่คืนนี้ก็ไม่เจออะไรแล้วครับ จนวันต่อมา หลังจากเสร็จงาน เราสามคนก็กลับบ้านกัน ครับท่านผู้ฟังและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวสยองขวัญนะครับ ที่เขย่าขวัญสตอรี่ได้นำมาฝากให้ทุกท่านได้รับฟังกัน ถ้าฟังแล้วชอบฟังแล้วถูกใจ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินเก่ง และเขย่าขวัญสตอรี่ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ